สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันเป็นประจำทุกวันกับรายการ The Hero ทาง Giffarine Channel ค่ะ และวันนี้ค่ะดิฉันมีนักธุรกิจท่านหนึ่งที่ประสบผลสำเร็จมากๆ ท่านบอกกับเราค่ะว่า คนเราเกิดมาพร้อมกับความแตกต่าง ตั้งแต่สถานที่การศึกษาและสภาพสังคมที่เติบโตมาค่ะ แต่ว่าเมื่อท่านก้าวเข้าสู่ธุรกิจกิฟฟารีนทำให้ท่านรู้ค่ะว่า ความสำเร็จนั้นไม่ได้เกิดจากความแตกต่างแต่อย่างใด แต่ว่าขึ้นอยู่กับการวางแผน และจุดมุ่งหมายที่เราวางไว้ในชีวิตค่ะ ซึ่งจะมีวิธีการอย่างไรนั้น วันนี้คุณสุบิน ศรีบุญ ผู้บริหารระดับ Exclusive Paradise ท่านจะมาบอกกับเราค่ะว่า สิ่งใดที่ทำให้ท่านคิดแบบนี้ไปรับชมกันได้เลยค่ะ
ตั้งใจ และทางจะไกลไกลอีกสักเท่าไหร ก็ไม่ไกลเกินฝัน เส้นขอบฟ้า
เรียนท่านผู้ผู้บริหารระดับ Diamond Grand Paradise นะครับแล้วก็นักธุรกิจเครือข่าย Giffarine ทุกท่านสวัสดีครับ ครับก็ขอขอบคุณขออนุญาตนะครับคุณเล็กนะครับปรบมือให้ท่านด้วยครับที่เปิดโอกาสให้ผมมาแบ่งปันประสบการณ์ในวันนี้ครับผม ก็ อย่างที่บอกนะครับ คนเราทุกคนนะฮะต้องการ สิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตนะครับแล้ววันนี้มาเจอผมมาเจอตัวจริงนะครับ จบปริญญาโทมีกิจการเป็นของตัวเองที่บ้าน ก็ยังมาทำธุรกิจ Giffarine อายุก็ยังน้อยด้วย ทุกท่านเชื่อไหมครับว่าถ้า น้องที่พูดลงเมื่อกี้ทำสม่ำเสมอจะได้เที่ยวรอบโลกเชื่อไหมครับ ทุกท่านเชื่อไหมครับว่าถ้าน้องยังอยู่ใน Giffarine ตลอดไปจะมีรายได้เดือนละหลายหลายล้านต่อเดือนเชื่อไหมครับ ปรบมือให้น้องหน่อยครับ ครับ อดีตรับราชการทหาร พลร่มอยู่จังหวัดลพบุรี กำเนิดอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดแองเจลิสนะครับ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เรียน นักเรียนในสิบเหล่าทหารปืนใหญ่อยู่ที่จังหวัดลพบุรี จบหนึ่งตุลาสองห้าก็รับราชการเป็นทหารพลร่มนะครับ เท่ไหมครับ ใส่หมวกแดง หน้าตาอย่างนี้โหดนะครับ แต่นี่คืออดีตครับผมนะครับหลังจากที่รับราชการทหารมาได้ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ปีนะครับก็ได้รับโอกาสดีๆนะครับแต่ก่อนที่จะได้รับโอกาสตรงนั้นผมก็อยากรวย นะครับเพราะว่าผมก็มีภรรยามีลูกอีกสองคน ผมเป็นทหารชั้นประทวน รายได้ก็น้อยตามยศใช่ไหมครับ นะครับเพราะว่าเราเรียนมาไม่สูงเหมือนน้องเมื่อกี้นะครับก็ ธุรกิจตัวนี้นะครับเพื่อนผมเขาไปเล่นนะเพื่อนรุ่นเดียวกันกับผมยี่สิบสี่คน บางคนเขาไปเสี่ยงลงทุน เขารวยเอารวยเอา เขาก็มาชวนผมชวนแล้วชวนอีกผมก็ไม่ไป แต่สุดท้ายก็ไม่วายนะครับในช่วงสุดท้ายผมก็ไปกู้เงิน สองแสนบาทนะครับ ดอกร้อยละสิบอันนี้พูดให้ฟังในวันนี้เลยนะครับไปเสี่ยงกับเขา ลงหนึ่งแสนได้ห้าหมื่น ได้มาไม่เอาขึ้นลงลงทบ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 ไปทำไมผมถึงกล้าลงขนาดนั้นเพราะว่าโทษนะครับภรรยาผมเป็น เขาเรียกอะไรนะ เลขาเลขาของผู้จัดการเป็นเจ้าที่การเงินด้วยผมก็เลยไปกู้มามาลงนะครับสรุปแล้วพอลงเสร็จ ตอนนั้นลูกชายกำลังเรียนอยู่ม หก นะครับจะเข้ามหาวิทยาลัย นะฮะก็ จบ ในวันนั้นเลยฝันสลายนะครับเงินสองแสนกว่าแล้วก็ที่ลงลงไปไม่มีโอกาสลูกชายของผมเรียนตอนนี้ก็จบวิศวกรรมศาสตร์นะครับก็ทำงานทำงานประจำอยู่แล้วนะครับ ไม่มีโอกาสได้เรียนพิเศษ นะครับท่านลูกชายก็จบวิศวะ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับก็ทำงานโชว์ตัวหน่อยครับ อ่าโชว์ตัวหน่อยครับลูกชายของครับ ผมไม่มีเงินให้ลูกชายเรียนพิเศษเพราะว่า มันจบไปนะตรงนั้นเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ เราอยากรวยแต่ มันรวยผิดที่เพราะฉะนั้นอย่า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 นะครับที่ท่านใดยังยัง ยังคิดใฝ่หาอยู่นะครับนี่ครับรับประกันมายี่สิบเจ็ดปีตอนนั้นก็ได้บ้านหลังนี้หนึ่งหลังนะครับ บ้านหลังนี้ผมส่งเดือนละ เจ็ดพัน บาท ช่วงที่ผมวิกฤต เจอแชร์ลูกโซ่ นะครับดีเจ้านายก็เลยส่งไปราชการที่ภาคเหนือสามปี เงินเงินเดือนไม่พอใช้จ่ายผมเดินทางไปแม่ฮ่องสอนนะครับมีเงินสามสิบบาทติดตัว เอารถมอเตอร์ไซค์ไปจำนำเขาบอกว่ารถรุ่นนี้จำนำไม่ได้นะครับผมก็ไป แล้วบ้านของผมนะครับขาดส่ง ศาลเรียกเห็นไหมครับ นะครับมันเจอวิกฤตจริงๆแล้วทุกวันนี้นะครับบ้านหลังนี้ก็ยังอยู่ ก็กลับมาจากราชการสามปีก็มาเจอรุ่นพี่เป็นทหารท่านลาออกจากงานประจำตั้งนานแล้วมาทำธุรกิจส่วนตัวแล้วก็ท่านมาทำธุรกิจ Giffarine ท่านก็มาหาผม ถามว่าผมรับเลยไหมไม่หรอกครับ นะฮะท่านก็มาอีกเพราะว่า เป็นทหาร ก็ปลูกฝังกันมาตลอดว่าเชื่อรุ่นพี่นะครับท่านก็เลยมาแนะนำอีกก็เลยตัดสินใจสมัครนะครับก็ วันนี้ท่านก็มาให้กำลังใจนะครับ ทุกท่านครับผู้แนะนำเป็นผู้ที่เปิดโอกาสผู้แนะนำเป็นผู้ที่หวังดีเพราะฉะนั้นนะครับ ผมศรัทธาแล้วก็เชื่อมั่นในผู้แนะนำทุกท่านก็เหมือนกันผู้แนะนำของท่านต้องการให้ท่านประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นปรบมือขอบคุณผู้แนะนำของท่านและก็ของผมด้วยครับคุณทรงยศอาจารย์อุทัยพรกุลประดิษฐ์ครับ หลายๆคนได้เจอโอกาสแต่ก็ไม่รับไว้ผมก็เหมือนกันนะครับกว่าจะรับไว้ก็ใช้ระยะเวลาระยะหนึ่งผมได้รับโอกาสแล้วผมก็คุยกับ upline ว่าอยากจะฟัง นะครับอยากจะเจอท่านประธานบริษัท นะฮะก็ upline ก็เลยในในช่วงนั้นนะครับที่นครราชสีมามีประชุมประจำเดือน ผมก็บอกว่าผมต้องการที่จะไปฟังท่านประธานบริษัท คุณสุรชัยคุณทรงยศแล้วก็ลูกของผมสองคนก็ไป พอไปฟังนะครับอยู่ที่โรงแรมที่นครราชสีมาผมฟังไปผมเห็นท่านประธานบริษัทครั้งแรกในชีวิตแล้วฟังวิสัยทัศน์ของท่าน ผมก็คิดในใจโอ้โหขนาดนี้เหรอ Giffarine นะครับแล้วลูกชายที่จบวิศวะไปแล้วเขาฟังครั้งเดียวเขาก็เข้าใจเขาบอกว่าพ่อถ้าเป็นอย่างนี้เป็นอย่างที่คุณหมอพูดทำเลยทำเลยนะครับเขาให้กำลังใจผมดีมากเลยแต่พอกลับมานะครับกลับมาจากนครราชสีมา ก็มาเข้าประชุมประจำสัปดาห์ที่จังหวัดลพบุรีลูกชายของผมเชิญนะครับประมาณหกคนลูกนายพลบ้างลูกนายแพทย์บ้างลูก ลูกคุณครูบ้างเพื่อนๆกันห้าคนรวมกับหกคนไปฟังไปฟังห้องเปิดโอกาส แล้วลูกชายเพื่อนลูกชายก็บอกลูกชายว่าไอ้ไดมอนด์ไอ้ไดมอนด์ สัปดาห์ต่อไปเขาไม่ไปเลย ผมก็ไม่รู้ว่าเกิดเพราะสาเหตุอะไรในใจของเขาแต่ลูกชายบอกว่าพ่อทำเลยนะทำเลยนะผมก็เลยไปเรียนรู้เรามาเรียนรู้ในที่ประชุมแล้วเราเจอผู้ประสบความสำเร็จไหมครับ เจอไหมครับ คนจะรวยเสียงดังหน่อยนะครับวันนี้ทำมาหากินน้องก็มาจากพิโรธผมก็มาจากลพบุรีเจอไหมครับ เมื่อเราเจอแล้วเรากลับไปที่บ้านที่บ้านไม่มากับเราข้างบ้านไม่มากับเราเราเจออีกไหมครับ เจอคำทุกสิ่งทุกอย่างให้กำลังใจโอ้โหตาบิลลี่ยังผมชื่อเล่นชื่อบิลลี่นะครับเอาอีกแล้วบิลลี่โดนหลอกอีกแล้วอย่างง้นอย่างนี้ผมเป็นทหารรุ่นพี่บอกโทษนะครับ มึงโง่พูดเสียงในฟิล์มไปให้เขาหลอกอีกแล้วมึงเป็นทหารดีๆอยู่ดีๆมันก็ดีแล้วเข้าเวรก็ได้วันละสองสามร้อยมึงจะเอาอะไรอีกเขาพูดอย่างนี้จริง
คุณผู้ชมคะความต่างของความเป็นไปได้และความเป็นไปไม่ได้นั้นก็คือความมุ่งมั่นค่ะเมื่อคุณสุบินเกิดความเชื่อมั่นท่านก็ทุ่มเททั้งกายและใจให้กับธุรกิจ Giffarine และในช่วงหน้าเราจะกลับมาติดตามชมกันต่อว่าทำอย่างไรให้แรงบันดาลใจไม่มีวันหมดอายุช่วงนี้พักกันสักครู่เดียวค่ะ